ลุงอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
เจ็ดสอง
เจ็ดสิบสองอ๋อ ขายดีไหมช่วงเนี้ย
ก็ขายแบบยังไงอ่ะ แบบจากสิบเหลือห้าเหลือต่ำลงมาอีก
โอ้แสดงว่าโควิดก็กระทบเยอะ
ครับ
วันหนึ่งขายได้เท่าไหร่เนี่ย
วันหนึ่ง ทุนสองพันกว่า ขายได้ประมาณสองพันเนี่ยติดลบ
อ๋อ
แต่เขา เขาก็ดีนะเขาเขาผ่อนให้ให้ผ่อนให้ พวกอาเนี่ยวัตถุดิบเนี่ย
อ๋อหมายว่าเราไปรับมา
ครับทยอยให้เขาก็ได้อะไรเงี้ย
ลุงขายไม้เท่าไหร่
ไม้ละสิบครับ
ตรงนี้ไม้
ข้าวเหนียวห่อละห้าบาท
แล้วลุงออกมาขายทุกวันไหม
ทุกวันเนี้ย
เดี๋ยวเอาหมดนี่เลย
ครับ
อันนี้ด้วย
ครับครับแต่ต้องรอหน่อยนะครับ
ค่ะเดี๋ยวช่วยปิ้งค่ะ
<laughs> ไม่เป็นไร
ทั้งหมดกี่ไม้หนึ่ง
สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าอ่าสามห้านี่เท่าไหร่ สี่สิบสามสี่สิบห้า
ห้าสิบห้าสิบสองไม้เอาเหมาหมดเลย ลุงอยู่กับลูกไหมหรือว่าอยู่กับยายสองคน
อยู่กับยายสองคนแล้วก็มีลูก คนหนึ่งผู้ชาย
ที่อยู่กับเรา
ครับแล้วก็มีหลานอีกคนหนึ่ง
อ๋อ โอ้แล้วคนที่อยู่กับเราอายุเท่าไหร่คะ
ตกสี่สิบแล้ว
แล้วเขาทำงานใช่ไหม
ทำงานอยู่ที่กรม
อ๋ออ๋อโอเค
นี่วันนี้เขาก็พาแม่เขาไปไปลอกตาที่โรงพยาบาล กว่าจะกลับคนนู่นอะไร นานอ่ะ
ลุงลุงทำไมยังดูแข็งแรงอะคะดูแลตัวเองยังไง
ก็ไม่นะก็อยู่ธรรมดาธรรมดาขาไม่ดี
อ๋อ ออกกำลังกายบ้างไหมคะ
ไม่ได้ออกเลยออกคือเข็นรถ <laughs> ไปมาไปมาเนี่ยเนี่ย
อยู่ไหนคะอยู่ไกลไหมอะ
ก็เข้าไปประมาณร้อยห้าสิบเมตร
หมูปิ้งเหรอคะ
นี่เนี่ยเนี่ย
เอากี่ไม้คะ เอาสองไม้เอาข้าวเหนียวได้ไหม
อันนี้
เนี่ยพี่หนูซื้อแล้วพี่เอาไปทานเลย ค่ะบ้านอยู่ไกลไหมคะไปไหนเนี่ย ค่ะ ขอขอบคุณอยู่โชคดีค่ะ อันนี้มันดูยังไงเนี่ยมันลงสุกไม่สุก
เพราะว่า แบบคือเคยกินอ่ะ <laughs> จะเข้ามา
นี่ นี่ทำมากี่ปีแล้วคะ
ทำมากี่ปี
ขายมากี่ปีแล้ว
ก็ประมาณสี่สิบปีได้เลย
กี่ปีนะ
สี่
สี่ปี
สี่สิบ สี่สิบปี
สี่สิบปีขายหมูปิ้ง
ครับ
โอ้
เมื่อก่อนเคยขายของทะเล แล้วก็ตลาดเขาล่มพอตลาดล่มปุ๊บ เราก็หันมา ขายเนี่ยก็แก๊กก็แก๊กทันแต่ไม้ละสามบาท
ขายหมูปิ้งเลี้ยงลูก
ครับ
สุดยอดขายหมูปิ้งเลี้ยงลูกค่ะแต่โควิดเนี่ยคุณลุงกระทบยอดตกไปมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะบอกว่ารับมาเนี่ยวันละสองสามพันแต่ที่ขายได้เนี่ยมันค่อนมันติดลบอะค่ะก็เลยวันนี้มาช่วยคุณลุงซื้อหมูปิ้ง เดี๋ยวมาดูค่ะ อ๋อมีหมูปิ้งมีไก่ปิ้ง ขอบคุณค่ะพี่ ขับวินอยู่ตรงไหนเอ่ย อ๋อ
พี่วินนี่ก็ใช้บริการเขาอยู่บางที
อ๋อ
เพราะลุงไปไหนไม่ค่อยได้นะ
รู้จักกันหมดขายมานาน
ครับ เขาไปไหนไม่ค่อยได้ <laughs> จ้างเขาอย่างเดียว
ลุงคะ แต่ลุงก็ต้องดูแลตัวเองนะ
ครับ
ดูแลสุขภาพนะ อ่ะไป
ข้าวเหนียวหก
อ่ะพี่พี่ซื้อแล้วเอาไปทานเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ โชคดีนะคะ ทำงานอยู่ที่ไหนเอ่ย อ๋อ อ๋อ โชคดีค่ะน้อง สู้ๆนะช่วงโควิด เอาหมูปิ้งไปทานไหมคะ เอาพี่พี่หยิบไปหนึ่งถุงโอเค ขับวินอยู่แถวนี้เหรอคะ โอเค เป็นไงช่วงนี้คนเยอะไหม ไม่ค่อยดี สู้ๆนะ เป็นกำลังใจให้กันค่ะ ก็อันนี้ก็คือเราทำไปเป็นค่าน้ำค่าไฟแล้วก็จ่ายหนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
อ่ะแล้วลุงมาขายกี่โมงกับกี่โมงคะ
ตีห้าครึ่งออกจากบ้าน แล้วก็อยู่ประมาณเก้าโมงถึงสิบโมงเพอเกือบเกือบเที่ยง
อ๋อ
<laughs> ถ้าของขายไม่หมด
เอาขายช่วงเช้า
ครับ
มามาไปทานค่ะ ช่วยช่วยกันนะคะ
ครับผมขอบคุณครับ
พี่มา โชคดีค่ะพี่ ซื้อแล้วค่ะพี่เอาไปเลย โชคดีนะคะ น้องเอาอะไร เอาไก่เหรอ
เหลือจะไก่นะ
ไก่ไก่ ข้าวเหนียวมาห่อหนึ่ง มาจากไหนคะเนี่ย
ป่าไม้
ป่าไม้
อ๋อพี่ซื้อแล้วเอาไปทานเลยอาจจะหมดแล้วนะ
หมดแล้ว
เหลือเลย พี่ทำงานที่ไหน กระทบไหมช่วงโควิดกระทบไหม
กระทบกันกันนั่นแหละมีนะ
อืม
มีสอง
เพราะว่ามีคนติดก็คือต้องหยุด
เปิดดูในนี้นะ
จ้ะ
ค่ะค่ะ
แล้ว คิดตังเลยครับห้าสิบสองไม้ข้าวเหนียวยี่สิบถุง
คิดให้ผมที
ทั้งหมดหกร้อยยี่สิบบาท
ทีม ครับ
นี่หนูให้นะคะ
ค่าบ้านเลย ขอขอบคุณมากครับ
เป็นกำลังใจให้ค่ะ อย่างน้อยวันนี้ก็มีมีค่าผ่อนหมูปิ้งแล้ว
ครับ
ที่เหลือเป็นกำไร
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกคนนะ
สู้ๆนะคะลุง
ครับ
ฝากบอกคุณยายด้วยเป็นกำลังใจให้
ครับ
ถึงจะยังไงก็แล้วแต่ถ้าเราสู้ยังไงเราก็ไม่มีผลกระทบอะไร มันอาจจะมีผลกระทบบ้าง แต่ถ้าเกิดชีวิตเราสู้อ่ะ พวกเราเองก็กระทบเหมือนกัน
ต้องรักษาสุขภาพด้วยนะทุกคน
แต่เรา ค่ะ
รักษาตัวเองด้วยนะทุกคนน่ะ
รักษาสุขภาพใช่ไหมใช่ใช่ลุงต้องใส่แมสตลอดนะ
ใช่ ครับ
ค่ะ
ต้องหาแม้ที่มันแน่นกว่านี้ค่ะเพราะมันแบบให้มันไม่หล่นอ่ะ
เวลาเวลาพูดแล้วมันจะหลุด
ต้องที่มันแน่นๆกว่านี้
ลุงต้องบีบลงไปที่จมูก
ต้องบีบแน่นๆ
ต้องระวังค่ะ
ไม่งั้น
ลุงอยากจะฝากอะไรไปถึงผู้สูงอายุที่ดูลุงอยู่ตอนนี้คะ
อยากให้ผู้สูงอายุทุกคน ที่อยู่ในช่วงนี้ ขอให้สู้ๆและให้กำลังใจเด็กลูกหลานให้กำลังใจด้วย เพราะว่าโรคนี้มันโรคร้ายแรง ให้รักษาสุขภาพให้ดีกินอยู่หรือว่าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องออกจากบ้านขอให้มีกำลังใจต่อสู้ต่อไปนะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ ลุงคะเราบ๊ายบายพร้อมกันค่ะลุง